สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับlocknasในเกมฉันอยากดูผีก็เป็น อีกเกมหนึ่งของคุณลาร์ดวินเทอร์อาร์นะครับ ลาร์ดวินเทอร์อาร์สมิงลูกเลยกังรี่ภูมิใจเสนอ ฉันอยากดูผี ก็รู้ ฉันอยากจะไปดูผีจังเลยวันนี้ ทางลัดตัดผ่านป่าไปบ้านใครไม่รู้แถวนั้นฉันว่าจะไปดูผีที่นั่น อยากดูผีมาก save เพิ่งเริ่ม save ละ นี่อย่า ใช่ปะวะหรือนี่ ไม่ไปฉันจะดูผี อะไรของเองวะ สวัสดีครับมีผีไหม ไม่มีนี่ เขาน่าจะเรียกสิ่งนี้ว่าโต๊ะเออใช่ โซฟา เฮ้ยตกใจ เสียงผีไหนไหนไหน มีผีจริงป่ะเฮ้ยมีกะโหลก ผีหลอกปะเนี่ย ไม่มีอะไรในตู้แต่มีอะไรบนตู้น่าจะเป็นไม้ตียุงไม่ก็ไม้แบตอะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรบนตู้ไม้แบตไม้แบต ในขยะไม่เห็นมีผีเลยแอบอยู่ไหนกันวะ คนอินเดียไงวะ อันนี้อ่ะ เหมือนจะเป็นถังหมักมันเหม็นไม่เห็นมีผีนั้นเลยนี่มันถังหมักอันนั้นดีกว่าที่แบบ อะไรวะ ไอเพลงอะที่แบบน้ำหมักของพ่อ ถังหมักอะไรวะ โลงศพหรือเปล่า กูปวดขี้ผีปวดขี้ สายยาง อือหือเก็บไว้กี่ปีเนี่ยเหม็น เหม็นมาก-100 what the hell ใครมาตั้งมากินเหล้าในห้องส้วม คนไกลบ้านมั้ง เปิดเสียงปะวะก็เปิดไว้สงสัยมันจะเย็นดีเลยมาแคร่เอาแคร่เข้ามานอนในนี้ หือ ผีปะน่ะผีปะ ผีปะน่ะ แล้วมันมีแบบมันมีทางเดินเด็เขาเดินไปไหนกันเอาถังหมักนะว่า เอาคีไปหมักนะครับ เสา ธง ชั้นสองไปชั้นนู้นกันแล้วกันนะ เดี๋ยวไปชั้นสอง ไหนว่าผีอยากดูผีเฮ้ย ฉันอยากดูผี โครงกระดูกนี่จะเป็นสิ่งที่หลอนที่สุดในบ้านหลังนี้ <laughs> โอ้ยหลอนมาก มันมาดูผีตอนเช้า ผีมันยังไม่ออกทำงานเลยเฮ้ยเขานอนกันอยู่ไอ้นี่ คืออะไรอยู่ไหนเนี่ยผีหลอกมันมี แต่จาน มีแต่จาน ตู้ผีเย็นผีตู้เย็นก็ไม่มี อะไรคือผีตู้เย็นวะ ผีเตาแก๊สไม่มี มันคืออะไร และนั่นคืออะไร ประตูออกไปหลังบ้านหลังบ้านไม่น่ามีผีสิงอาจจะมีก็ได้นะได้ไปชั้นสองแล้ว ผีอยู่ไหน โอ้ยอยากดูผี ผีโว้ยผี ผีจริงๆ เคยได้ไงผีป่ะผีป่ะน่ะ ผีป่ะผีป่ะฉันคือผีไม่เชื่อ ผีแล้วไม่เห็นง่ายขนาดนี้ไปซ่อนไปไหน เอ้าเดี๋ยวหายตัวก่อนรอแป๊บเฮ้ยผีหายตัว ผีปลอมเลย ผี ผีจริงๆเมื่อกี้ ผีคงไม่ฆ่าเรามองเพราะเราอยากดูผี เราไม่อยากโดนผีฆ่าเอ้ยเซ็งเลยไม่เหลือใครบ้างเอ็งเป็นผีเอ็งอยากดูผีหรือมาขโมย ไม่เห็นมีอะไรอ่ะสงสัยต้องโดนปล้นหมดแล้ว ตุ๊กตาแมว เออไม่แมวนี่คุณได้เป็นไดอารี่ลูกเจ้าของบ้านหลังนี้ วันที่6 มีนาคม 2544เฮ้ย นี่มันปีเกิดเพื่อนผม วันนี้ฉันตื่นขึ้นมาน้องชายฉันหายไปจากเตียงฉันเลยคิดว่าเขาคงตื่น คงดื่มอะไรคงตื่นแล้วไปเล่นข้างล่างฉันลงไปแต่ก็ไม่เห็นเขาเลยแล้วฉันก็เดินไปหาแม่แต่แม่ก็หายไปด้วยฉันก็อยากจะเจอหาพ่อ แต่เขาอยู่ในทะเลเป็นชาวประมงเขายังไม่กลับ ฉันตามหาไปทั่วบ้านก็ไม่เจอพวกเขาเลยจนกระทั่งฉันออกไปนอกบ้านฉันก็เจอเลย เจอเลยล่ะพวกเขาอยู่นอกบ้านนี่เองไม่ใช่ในบ้านแค่นี้แหละ อะไรวะ อ้าวเจอเมื่อไหร่นึกว่าเจอผี ไหนว่าผีอะ ตรงนู้นคงมีผีป่ะ ผีมันหายตัว ผีเตียงอ้าวไม่มี ผีเตียงอ้าวไม่มี สวัสดีผีอะไรในตู้หรือเปล่าวางเปล่า จ้าเอ๋ผีเลย สมุดรับอะไรรับจ่ายอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ผีไงไปเถอะ แล้วผีอยู่ไหนอะอันนี้ผีป่ะผีอาบน้ำผีอ่างอาบน้ำ นี่ก็ไม่มีผี ผีส้วมผีส้วม ผีกระจกหืม มีป่ะ หืม จมูกเอ้ย จะหืม ไหนว่าผี เฮ้ย หรือมันกลับบ้านไปแล้วอะไรวะประตูผีป่ะเนี่ยไม่ใช่ ทางนี้อันนี้มีผีป่ะ อ่ะนะหรือมันไปทางอื่น นี่ไงมีคนอยู่นี่ไม่มีผีอยู่นี่ ไม่เป็นตัวปลอมเป็นไงหลอนหรือยังอะไรเนี่ยผมจะกลับบ้านแล้วไม่เห็นผีเลย กลับก็ได้ อ้าวนิซาน เฮ้ย นิซานอ้าวไปแล้วกลับบ้านก็ได้ไป เดินกลับเลยด้วย เฮ้ยผีแห่ เอ๊ะอะไร นี่ระวังสัตว์ประหลาดนั่นเห็นมันออกมาเดินบ่อยๆช่วยใกล้ค่ำขอบคุณนับหนูก็เรียกกลับบ้านนะหนูเป็นผีมันทำอะไรไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 อ้าวเดี๋ยวก็ดูเป็นสัตว์ฟันแท้ เออเหรอ เลยสัตว์ประหลาดไม่น่ากลัวผีปะเนี่ย เดี๋ยวนะ save ไปก่อนเลย ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบของแท้จริงที่น่ากลัวจริงๆสัตว์ประหลาดหรือจริงๆแล้วก็เดินกลับบ้านได้เลยนี่มันเกมที่โคตรเฮ้ยมีอะไรอะ มีพ่อลูก เฮ้ย กอซิล่า อร่อยไหมอร่อยไหม <gasps> ขอโทษครับ อ้าวจ้า จบกัน ป่าสัตว์ประหลาด ไหนอยากดูผีแล้วเจออะไร อร่อยไหมแล้วกันอร่อยไหมอร่อยไหม ตกใจ ถ่ายรูป1 2แชร์ เอ้ยถ่ายได้จริงเรียบร้อย อ้าวจ๊ะ เฮ้ยสัตว์ประหลาด ไม่เอาจะไปต่อโอ้ยต้องไป save ใกล้ๆแล้วนี่อันนี้ไกลเกิน จะตามไปครบทุก choice อ่ะ กอซิล่าเนี่ยกอซิล่ามาจากไหนวะ ไม่มีอะไรอ้อมไป ก็ไม่มีอะไร อยู่ก็อยู่ทำไม ก็ไปดิ เลื่อนลองไปทางด้านหลังดูไป ก็ไม่มีอะไรอ่ะไป กลับบ้าน เฮ้ยสัตว์ประหลาด เฮ้ยมนุษย์ หนีไม่เอาอยากดูผีนี่อยากดูสัตว์ประหลาด โอ้ย เฮ้ยผีช่วยด้วยผี จ้า จบกัน ไอ้ข้างหลังมันคือต้นไม้ ผีต้องช่วยผมแล้วไหมเนี่ย ช่วยผมจากสัตว์ประหลาด ป่า อ้อมตรงนี้ก็ได้ด้วยว่ะ เฮ้ยมันอยู่มันมีที่น่าคุยได้หมดเลยอ่ะอ้าว นี่เหรอนี่เหรอ จ้า อยากคุยกับน้องผีก่อนนะเฮ้ย โอ้โห ไปไปไป ผีผีผี ผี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  ผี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  ทำอะไรคุณ คุณอย่าหยุดคุยสิสัตว์ประหลาดอยู่นะ ทางออกอยู่ไหนหนูจะไปถามอยู่ข้างหลังนู่นไงอ๋อทางนี้เหรอ โอเค เย่รอดแล้วอยากจะดูผีหลอนๆนะไม่ใช่สัตว์ประหลาดนี่อะไรเนี่ยเยี่ยมจริง มีผีไหมเดี๋ยวก่อน save ไปก่อนดิ มันโอ้โหจะยากขนาดนั้น ไปโรงพักกลับดีกว่าไปโรงพักแล้วกันนะ มันมีทางเลือกตำรวจครับจ่าตำรวจเอกเต้สุพรรณมาทำอะไรที่นี่ครับ ผมอยากใช้ประสบการณ์ในเรือนจำ ยินดีครับไม่ทราบว่าต้องการรับประสบการณ์กี่วันกี่คืนกี่ปีครับผมสัก2 วิครับได้นะครับผม เริ่มสการติดคุก2 วินาที1 2เอาล่ะกลับบ้านนะครับผมเย้ <laughs> อะไรวะ <laughs> เย้อ้าวผีสวัสดีน้องผี ทำอะไรมาได้ไงเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรครับมาเที่ยวเฉยๆอ๋อรีบกลับบ้านนะ มีผีมาอยู่ด้วยเนี่ยดีใจไหม จบยัง คือกลับบ้านนอนเลยป่ะ เนี่ยมีไดอารี่เขียนไหมนี่เป็นนิยายที่ฉันแต่งค้างไว้คิดไม่ออกแล้วต้องไปหาแรงบันดาลใจอ่ะนิยายคนดูผีวันหนึ่งผมเดินไปเจอช้างก็เจอนกเจอหมูเจอหมาเจอแมวเจอไก่เจอวัวควายเจอนั่นเจอนี่แต่ผียังไม่เคยเจอเลยต้องออกไปเจอก่อนยังไม่รู้เลยว่าผีอยู่ไหนไปกันแล้วเดี๋ยวเขียนต่อ อัพลงเด็กดีไปเนี่ยหนังสือก็ไก่ก็ไก่ อัพลงเว็บตูนไป ยังไม่นอนเอ้ยไม่นอนก็ไม่นอน ไป สัตว์ประหลาดบุก จะเอา จบกัน เสียไปสักไก่เลยอ่ะไปลงพักต่อแล้วกัน จัดการสัตว์ประหลาดให้ได้ก่อน ผมเจอสัตว์ประหลาดผมจ่าตำรวจเอกเต้สุพรรณคงต้องขอไล่คุณออกจากโรงพัก ก่อนที่ผมจะส่งคุณเข้าโรงจำนะครับ อ้าวมีให้เก็บมีของอะไรด้วยวะ ถ้าไม่ฟังติดคุกไปจบแล้วชีวิตฉัน อ๋อไปถ่ายรูปมาก่อน โอ้โหไม่หนีใหม่เลย แล้วทำไมเราต้องจุด เราก็ทำตัวเป็นตัวในเรื่องนะแบบว่าเจอสัตว์ประหลาดสวัสดีถ่ายรูปแล้วกันอ่ะ1 2แชร์ เรียบร้อยอ่ะถ่ายไปแล้ว นี่สัตว์ประหลาดมันฆ่าคนเนี่ยโอ้โหไป เอ้าเฮ้ย วัด จบกัน ผีช่วยด้วยผี3โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ถ่ายแล้วเนี่ยไป เอ้าเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวโดนอะไรเนี่ยโดนล็อกกันเหรอ ไม่ดี เดินซ้ายเดินขวาแล้วโอเคได้ไป ฉันอยากดูผีไม่ได้อยากดูสัตว์ประหลาด ใครมันบอกมาให้พาไปดูสัตว์ประหลาด ไม่ได้อยากดูสัตว์ประหลาด ไป เพลง monster เย่รอดแล้วอยากดูผีหลอนสัตว์ประหลาด มา save ไปหาตำรวจไป ไปโรงพัก ผมเจอผีจริงๆนะ มีอะไรไปตรวจจุดบริการประชาชนเลยครับ ผมเจอโอ้โหมันติดจังวะนะไอ้น้ำนะอ่ะไป ผมเจอสัตว์ประหลาด รูปถ่ายนี่ไงผมมีรูปสัตว์ประหลาดด้วยนะครับอะไรกันนี่คุณร่วมมือกับคนใส่ชุดกระป๋อมยักษ์และฆ่าคนตาย2 ศพไม่ใช่โกหกติดคุกไป จบแล้วชีวิตฉันอ่ะ เจอ เอาอะไรวะ มันสัตว์ประหลาด แสดงว่ามันไม่ใช่เหรอ หรือว่าควรจะกลับบ้านไป ช่างมันเถอะคนตายไปโรงพยาบาลดีกว่า เฮ้ยรามี มองอะไรครับใครรามี สวัสดีค่ะเป็นอะไรตายครับผมเจอสัตว์ประหลาด นี่ไงแต่ผมไม่รู้นะครับนี่ว่าถ่ายหนังแล้วครับนี่ไปไกลไม่อยากใกล้ตาย ไม่เวลาคุยเรื่องแบบนี้ใส่หัวไป เบร แสดงว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครรัก ไปโรงพักอ่ะ ไปโรงพยาบาลได้ไหมไปโรงพยาบาลอ่ะไปก็ได้นะ เบรอ่ะ ไปโรงพักไป เจอสัตว์ประหลาด เดี๋ยวก็โดนจับอีกนะ ขอติดคุก2 วินาทีแล้วกันนะ อ้าว อะไรวะ มีทางเลือกเดียวคือต้องกลับบ้านใช่ไหม แล้วจะถ่ายรูปมาเพื่อ ไปกลับบ้านก็ได้ หรือเกมมันจบแค่นี้จริงไหมเนี่ยเฮ้ย บ้าหรือเปล่าชาย คือต้องหาทางฆ่าสัตว์ประหลาด ไปทางอื่นได้ไหมข้างหลังห้องได้ไหม มาเที่ยวเฉย save 5ไว้ ส่องกระจกเฮ้ย จบแล้วชีวิตนี้มันไม่ได้กะ เดี๋ยวนั้นมันมีจุดจบไม่ได้เกมเฮ้ย โอเคมาแล้วครับกับผม locknas นักดู Work 2 เพื่อมาเล่นเกมให้คุณดู แล้วก็จะบอกว่าดูไปทำไมเนี่ยไม่เองก็ดู Walk 2 เขาบอกว่าเรามาคุยกับลามีหลายๆรอบแล้วมองอะไรครับฮันแน่ถ้าคุณบริการเราไปถามหมอนะครับนี่ไง โอ้โห ไม่บอกไม่รู้ เมื่อไรเยี่ยแล้ว อ้าวโทรศัพท์ผมขโมยโทรศัพท์เลย ไปโรงพักอ่ะ ไม่มี แล้วใครไปคิดว่าต้องคุยกับคนบ้า แล้วไปยังไงไปจบยัง เฮ้ยรามีมาไม่ต้องกลัวผมมาแล้ว ใคร
เราทั้งชกก มาไกลมาแสนชั่วกว่าใคร ทำทารุณลำพองใจสันดานไพรมันคิด ไอ้หมดแดงแรงฤทธิ์ไรตามติดต้องปลิดชีวาตายไป ชกกา โลกเรานี้จะน่ารื่นรม ตุกตุกไรเดอร์คิก ไรเดอร์จัม ตุดุคาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์ไรเดอร์ไรเดอร์ เราทั้งชกกา
โอเคจบแล้วไป
มาไกลมาแสนชั่วกว่าใคร
เฮนชิน บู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 
ทำทารุณลำพองใจสันดานไพรมันคิด
ปีศาจก็ด้วย คาเมนไรเดอ
ไอ้หมดแดงแรงฤทธิ์ไรตามติดต้องปลิดชีวา
ร์ยังเดอที จากบ้านผมเงี้ จบ
โลกเรานี้
ขอบคุณที่เล่นจนจบมั้งสวัสดีครับเดี๋ยวจะติดตามเอาตัวที่บ้าเอ้ยแมนแมนจะไปรู้กันรีแฟนเพจ yes ได้ครับ มีทั้ง Facebook และไลน์เว็บตูนจะไปสอนเกมเกมที่เกมที่3ไปลองเล่นได้นะ XTO ไปเลยครับ อะไรวะ <laughs> ฉันงงมาก นี่มันงงยิ่งกว่าฉันงงมาก สรุปคือฉันอยากดูผีแล้วก็ เป็นฉันอยากดูผีในจักรวาลของคาเมนไรเดอร์นะครับแบบว่าเขาอยากเห็นผีก็เลยไปดูผีเจอผีแต่ก็ไม่กลัวเลยกลับบ้านเจอสัตว์ประหลาด แล้วก็ เอ้า สัตว์ประหลาดมันโหดมากเลยไปหา คาเมนไรเดอร์มาจัดการให้จบครับไปเจอกันใหม่ อะไรวะ <laughs>